สามีบอกว่าชุดนี้เซ็กซี่
แม่เซ็กซี่ตรงไหน เรียบร้อยกว่านี้ไม่มีแล้ว
ค่ะ คุณพ่อค่ะ
วันนี้เราก็ได้แต่งตัวเป็นอิสลามอย่างเต็มที่
หน้าใหญ่มากแบบ ฉันแต่งตัวแบบนี้มา แต่ฉันต้องปิดผม
มาซื้อของเข้าบ้านนะคะ
มาซื้อของเข้าบ้านวันนี้
อันดับแรกเรามาดูที่นอนก่อน แต่ยังไม่ได้เลยที่นอนยังไม่ถูกใจเลยค่ะ
เราใส่เนี้ยแบบง่ายๆ เพราะว่าคือครั้งแรกเนาะ
เราไม่รู้จักวิธีการแต่งตัวเลยว่ามันต้องใส่ยังไง ก็เลยลองแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน ลุคก็จะแปลกๆหน่อยนะคะ เพราะว่า ไม่เคยใส่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มันดูแลจะไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย มันก็ยังไม่เป็นแฟชั่นของบ้านเขาเนาะเพราะเราเพิ่งครั้งแรก โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันต่อว่าเราได้ที่นอนไหมวันนี้
แล้วเราจะไปไหนต่อ
ว่าจะมาซื้อที่นอนนะคะ แต่สิ่งที่ได้ ไม่ได้อะไรเลย นอกจากตุ๊กตา แล้วก็ จานใบละ5แฮม ถูกมาก
ถึงข่อยสิบ่ได้เตียงนะคะ แต่ข่อยก็ได้ต้นกะเพรามาต้นหนึ่ง ดีใจกว่าได้เตียงอีกค่ะ